ครับ วันนี้ เป็นอีกวันหนึ่ง ที่ได้ออกมาข้างนอก วันนี้ก็จะว่า จะเดินทางไปตลาด ไปตลาดสักหน่อยนะ ยังไม่รู้เลยว่า รถจะเยอะ คนจะเยอะขนาดไหน ครับ ก็ ป้องกันตัวเองครับ แมส ต้องเตรียมพร้อม งานนี้ครับ เอาไปไม่ไกลคือไม่อยู่มันไม่อยู่อยู่ไม่ไกลบ้านครับ เรายังไม่ได้ไปไกลเพราะว่าเราก็ต้องเตรียมแมสเอาไว้เพราะเราไม่รู้เหมือนกันว่า มันจะ คนเราจะเยอะขนาดไหนครับ เป็นตลาดครับ ตอนนี้มาเข้ามาถึง อำเภอพนมสารคามนะครับตัวอำเภอ ออกมาจากบ้านได้ประมาณสิบกว่านาทีก็มาถึงนี่ละ บรรยากาศตอนนี้ก็ มืดครับ อาจจะมืดไปสักหน่อยนะครับวันนี้นี่ครับเวลาเราเท่าไหร่แล้วเนี่ย นี่ครับ จะหกโมงแล้วนะเวลาก็ จะหกโมงละ เริ่มมืด แต่ถนนหนทางนั้นยังไม่ได้เปิดไฟอะดูแล้วอยู่ใครอะ ฟ้ามันยังมองเห็นอยู่ เดี๋ยวเราก็จะเดินทาง กันไปตลาด หาของใช้ หาดู หนึ่งที่ต้องการก็คือกล่อง พี เอส ไอ อย่าลืมดูกล่องให้นายนะมึงมองด้วยนะ ถ้าเห็นถ้าเองเห็นนะ จะดูกล่อง พี เอส ไอ สักกล่องหนึ่ง นู่นครับ พระอาทิตย์ดวงสีแดงก่ำเลยครับใกล้จะตกแล้ว บางตึกครับ ตอนนี้อยู่ในตัว เมืองพนม หรือตัวอำเภอพนมครับ วันนี้เพื่อนๆไม่ค่อยจะลายตาเท่าไหร่เพราะว่าวันนี้ เราใช้ไม้กันสั่นครับ ภาพก็เลยปกติภาพก็เลยไม่ค่อยสั่นเท่าไหร่ เพื่อนๆจะไม่ลายตา เหมือนทุกครั้งที่เราไม่ได้ใช้ไม้กันสั่นภาพก็จะมีการเต้นการสั่นสะเทือนมั่งครับ นี่ครับเวลา สิบแปดนาฬิกาหรือเวลาหกโมงแรงหกโมงเย็นครับ ก็จะเริ่มมืดแล้วครับนี่ครับ กำลังก่อสร้างทางครับเพราะมันเป็นช่วงนี้ก็ ลำบากกับรถเลี้ยวรถหน่อยคือก่อสร้างถนนอยู่ครับ ก่อสร้างถนนอยู่ ร้านโทรศัพท์มันก็มีไม่กี่ร้านตลาดนัดนะ
ร้านสามสี่ร้าน ร้านตรงมุมแล้วก็เดินขึ้นไปเนี่ยก็อีกร้านสองร้านก็มีแต่ร้านใหญ่ๆทั้งนั้น
จะมี ลองไปถามดู โอ้นู่นครับพระอาทิตย์สีแดงครับ
แล้วมันก็
กำลังจะตกแล้วครับ
เขาก็ประกันเหมือนกันนะ
มาวันนี้หนึ่งมีความจุดประสงค์ของเราก็คือ จะไปดูกล่อง พี เอส ไอ ครับ กับ จะเปลี่ยน แบตโทรศัพท์ตัวนี้แหละครับตัวที่ใช้ตัวที่ใช้บันทึกคลิปวิดีโออยู่นี่แหละครับ ตัวแบตมันจะเสื่อมแล้วใช้มาหลายปีแล้วครับ ดวงอาทิตย์สวยครับเห็นไหมครับข้างหน้าเลยครับ ใกล้จะตกแล้วครับ สีแดงข้างหน้าเลยครับผมเนาะจะพ้นจะพ้นยอดไม้อยู่แล้วครับ นี่ยามเย็นๆครับ ตัวอำเภอพนมสารคามครับ หรือเมืองพนมสารคามนั่นแหละครับ ติดอยู่ตรงสี่แยกไฟแดงพอดี ครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปเดินตลาดนัด ให้เพื่อนๆคอยติดตาม และ คอยชมมันว่าวันนี้ผมจะเดิน ดูอะไรบ้าง เราจะเห็นชัดหรือไม่ชัดก็ยังไม่รู้เลยครับเพราะว่า มันเริ่มมืดแล้วครับ ถ้าเห็นไม่ชัดก็คงจะไม่ได้บันทึกในภายในตลาดให้ดูถ้าเห็นชัดก็จะบันทึกให้ดูครับ ก็จะเก็บภาพมาให้ดู นี่ตัวแขวงครับตัวเมืองพนม ไม่ใช่ตัวแขวงครับตัวเมืองพนมครับนี่ครับ รถติดไฟแดงนี่ครับ ตรงนี้เป็นสี่แยก ตรงนี้เป็นสี่แยกครับ พระอาทิตย์ตกไปแล้ว พ้นยอดไม้ไปแล้ว เดินเก็บอะไรนี่
แต่ก็ทำไม้ร่วงมาด้วย ไม้เหล็กเหล็ก
เหล็ก
เหล็กร่วง
ล่วงถนนครับผู้พอดีผู้หวังดีเขาเดินไปเก็บออกให้ครับกลัวจะ เกิดอันตรายโอ้นี่นะครับ ดวงอาทิตย์สีแดงข้างหน้าเลยครับ รอบกี่ปีเนี่ยครับไอ้รอบรอบปีนี้แต่ปีที่แล้วก็ มาเดินไม่กี่ครั้งเอง ปีที่แล้วมาเดินจำได้ว่าปีที่แล้วนี่มาเดินไม่กี่ครั้งเองตลาดนี้ แล้วมา มาปีนี้ ก็เพิ่งเนี่ยครับก็เป็นก็เป็นอาทิตย์แรกที่ได้มา ปีนี้เป็นอาทิตย์แรกครับที่ผมได้มา ที่ได้มาเนี่ยเพราะมันจุดประสงค์จะต้องต้องการด้วยไง จุดประสงค์ต้องการก็คือกล่อง พี เอส ไอ กับ จะเปลี่ยนแบตโทรศัพท์เครื่องที่บันทึกคลิปวิดีโออยู่นี่แหละครับ ที่จะลองดูว่าเพราะว่ากล้องผมไม่แน่ใจมันเป็นไรมันสั่นๆ ในรถมันกระจกมันมืดด้วยครับรถคันนี้ติดฟิล์มกรองแสงเอาไว้หนา มันก็เลย ดูในรถมันก็เลยมืดครับ รถคันนี้ติดฟิล์มกรองแสงเอาไว้หนามาก พูดง่ายๆว่า แดดข้างนอกนี่ไม่ได้กินเลยนะครับ ติดเอาไว้อย่างหนาเลย เวลาเราถ่ายคลิปวิดีโอ ที่เห็น มืดๆอ่ะก็คือถ่ายจากรถคันนี้แหละครับ
ตลาดนี่เปิดไป
นี่ครับตลาดครับ รถติดยาวเลยครับระวังมอเตอร์ไซค์ข้างๆนี่ฮะรถติดยาวเลยครับ เราจะเราจะเราก็จะ ข้ามครับ ตอนนี้เราก็จะข้ามถนนครับไปฝั่งตลาด แต่ไม่รู้ว่าเขาจะเข้มงวดกันมากขนาดไหน การเข้าตลาด ก็ถามว่าเข้มงวดไหมมันก็เข้มงวดแหละครับ เพราะว่าช่วงนี้ เรารู้อยู่แล้วว่าโควิดมันแรงต้องเข้มงวดก่อน นี่ครับ เราได้วิ่งเข้ามาหาที่จอด ภายใน รถร้านไม่ค่อยเยอะครับ เนื่องจากว่านั่นแหละครับ มันที่ว่าอะไรครับ โควิดมันเยอะ รถอะไรก็ดูไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ ตอนนี้เราวิ่งหาที่จอดอยู่ครับ โอ้แต่ที่จอดนี้รู้สึกว่ารถจะเยอะครับ ต้องมองดูว่า ตรงไหน พอเสียบได้ จะดูแล้วก็จะยากอีกที่เสียบก็ได้ อ๋อดูข้างหน้ารถเก๋งคันนี้ได้กับรถปิกอัพคันขาวก็จะได้อยู่ อ่านี่ครับ เราได้ที่เสียบพอดีครับ ครับเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้บันทึก ข้างในกันช็อตต่อไปครับอันนี้ก็ เอาไว้เพียงแค่นี้ครับเดี๋ยวเดินเข้าไปภายในตลาดแล้ว เราก็จะบันทึกและเก็บภาพให้เพื่อนๆติดตามรับชมต่อไปครับขอบคุณครับ